สวัสดีเพื่อนๆทุกคนค่ะ เป็นจั่งใดน้อค่ะ สำบายดีบ่ วันนี้วันอาทิตย์ค่ะ เป็นวันหยุด วันหยุดสุดสัปดาห์ ฝนฟ้าอากาศเป็นจั่งใดน้อค่ะพี่น้อง ทางน้ำยืนฝนกะ
กระเป๋ามามี
บ่ตกแล้วค่ะ แดดออกแล้ว จากที่อาทิตย์หว่างหั้นก็ตกเกือบซุมื้อค่ะ ก็มื้อนี้ก็เริ่มมีแดดค่ะ เริ่มแดดออก ก็ขอบคุณนะคะ แฟนเพจทุกๆท่านนะคะที่ติดตาม ก็เห็นในเพจก็จะมีทั้งชาวไทยและต่างชาติค่ะ ก็ขอขอบคุณที่ติดตามนะคะ ขอบคุณทุกๆท่านค่ะ ก็ตอนนี้ค่ะ มานั่งกินน้ำคลอโรฟิลล์อยู่หน้าบ้านค่ะเพื่อนๆ มื้อนี้อากาศอยากร้อนๆแหน่ค่ะเพื่อนๆ บรรยากาศฝนบ่ตก ก็แดดออกก็เริ่มร้อนเริ่มอ้าวค่ะ เพื่อนๆ กินน้ำคลอโรฟิลล์เย็นๆค่ะเพื่อนๆ ก็ทักทายวันหยุดค่ะเพื่อนๆ เฮ็ดอิหยังกันแหน่น้อ เฮ็ดกิจกรรมหยังแหน่
แม่จ๋า หนูชื่อน้าออฟเหรอ
โอ้ สวัสดีหน่อยลูก สวัสดี สวัสดีแฟนเพจหน่อย สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ แฟนเพจค่ะ ทุกๆท่านค่ะ น้องอันนาค่ะ ลูกสาว
พี่หลอก
พี่หลอกอะไร <laughs> ตัวเองนั่นแหละ <laughs> ลูกสาวอายุ 4 ขวบค่ะ เรียนชั้นอนุบาล 1 ค่ะ <laughs> ลงคลิป ถ่ายคลิปก็จะได้ยินเสียงนอกฟิล์ม ก็จะเป็นเสียงค่ะ เมื่อกี้ลูกสาวก็มากวนค่ะ มันมาปิดการบันทึกวิดีโอ ก็เลยได้หยุดพักไปช่วงหนึ่งค่ะ ค่ะ มื้อนี้ก็มาทักทายเพื่อนๆแฟนเพจทุกๆคนนะคะ ที่เข้ามาชมคลิปแล้วก็ให้กำลังใจบ้านสวนพวิชาพัฒน์ค่ะ บ้านสวนพวิชาพัฒน์ก็เป็นชื่อลูกสาวค่ะ เป็นชื่อลูกสาว เป็นสวนที่ปลูกผลไม้รวมทุกอย่างค่ะ หลายอย่าง ก็ปลูกอะโวคาโด บักพร้าวน้ำหอม แล้วก็ผลไม้ต่างๆค่ะ ปลูกคละกันไป แรกๆก็ปลูกต้นอะโวคาโดเบิดสวนค่ะ ว่าพื้นที่ทั้งเบิดก็บ่หลายค่ะเพื่อนๆ ปลูกผลไม้ เริ่มแรกก็จะปลูกอะโวคาโด แต่ทีนี้เกิดปัญหาอะโวคาโดโดนพายุปีที่แล้วค่ะ พายุโนรู ก็เลย มันก็ตายส่วนหนึ่งค่ะ ก็เหลือส่วนหนึ่ง ต้นที่ตายก็เลยปลูกซ่อม ก็เลยกลายเป็นสวนผลไม้หลายอย่างค่ะ เป็นสวนผลไม้รวมหลายอย่าง ก็จะมีต้นมะพร้าวน้ำหอมแหน่ ต้นทุเรียนก็มีค่ะ แต่บ่หลาย แล้วก็ต้นลำไยคริสตัล ต้นอินทผลัมค่ะ หลายอย่างอยู่ค่ะ ที่เฮ็ดคลิปให้เพื่อนๆได้เบิ่งค่ะ ก็เป็นการปลูกซ่อมต้นอะโวคาโดที่ตายค่ะ ก็ปลูกไปเรื่อยๆค่ะเพื่อนๆ ก็เป็นกิจกรรมช่วงวันหยุดค่ะ เพราะว่างานประจำก็เป็นงานสอนค่ะ ก็เป็นงานสอน แต่ว่าจะลงสวนก็ช่วงวันหยุดเสาร์อาทิตย์ แล้วก็ช่วงปิดเทอมค่ะ จะได้ลงสวน หรือว่าช่วงแลงๆค่ะ หลังจากเลิกจากงานประจำแล้วก็จะลงสวนค่ะ แล้วแต่ช่วงค่ะ กะมื้อนี้ก็มาทักทายเพื่อนๆค่ะ ก็ขอบคุณทุกแรงใจนะคะที่คอมเมนต์แสดงความคิดเห็นดูคลิปนะคะ ก็ขอส่งกำลังใจให้เพื่อนๆทุกคนนะคะ กะเพื่อนๆหลายหลายคนเนาะค่ะที่ติดตามก็ทำคลิปส่งพี่มากกันเนาะค่ะเนาะ ก็ขอให้ประสบความสำเร็จค่ะ อย่าท้ออย่าถอย ก็ทำคลิปไปเรื่อยๆค่ะ ทำด้วยความสุขค่ะเพื่อนๆ อย่าไปทำแบบมื้อใดเฮาสิได้ สิได้ มันก็สิเป็นการกดดันเจ้าของเนาะค่ะ ก็ทำไปเรื่อยๆ เฮาเฮ็ดอิหยังในชีวิตประจำวันของเฮา เฮาก็เฮ็ดคลิปไปนำค่ะ ก็ลงไปเรื่อยๆ บ่ต้องไปซีเรียส มื้อใดได้มันก็ได้ค่ะ มันเป็นนำดวงอยู่ดอก สังเกตเบิ่ง บางคนเฮ็ดบ่ดนเพิ่นก็ได้โฆษณาแล้ว แต่บางคนก็เฮ็ดร่วมหลายเดือนแล้วก็บ่ทันได้ แต่เฮาก็บ่ต้องท้อต้องถอยค่ะ เพราะว่าการเฮ็ดคลิปนี่ เฮาก็เฮ็ดไปด้วยความสนุกความม่วน มันก็มีความสุขค่ะ ถึงเวลาสำเร็จมันก็สำเร็จค่ะ ก็สู้ค่ะ ขอให้สู้ๆทุกคนนะคะ ก็ขอขอบคุณแฟนเพจทุกๆท่านนะ คลิปนี้ก็มาทักทายเพื่อนๆเพียงแค่นี้ก่อนค่ะ เดี๋ยวคลิปหน้าเจอกันใหม่ค่ะเพื่อนๆ ขอบคุณที่ติดตามนะคะ สวัสดีค่ะ